สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKer ที วีอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่เกมใหม่นะครับเป็นเกม Devil May Cry นะครับผมเนี่ยก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นเกมแนวอะไรนะครับผมผมบอกผมผมขอบอกเกริ่นไว้เลยนะผมไม่เคยเล่นเอ่อเกมที่เป็นเวอร์ชั่นของบนคอมนะครับผมไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างนะก็มาลองเล่นดูครั้งแรกนะครับผมนั่นถือว่าเอาดูด้วยนะมันเออเฮียคือแบบกราฟิกเขาหน้าดีแบบสวยงามมากเลยนะทุกคนดูดิเฮียดูดิ เฮ้ยโคตรเท่นะครับผมเนี่ยโอเคเอ้าของ cutscene โอ้ย เฮียอะไรอะ ตัวอะไรอะ เฮียโคตรเท่ไม่รู้คือตัวอะไรแต่มันเท่จัด เฮียดูดิ เฮ้ยมีภาคไทยด้วยวะวิศวะตัวใหม่เชี่ยโคตรโหดเลย <laughs> อุ้ย อุ้ย ขอดูอ่า cutscene หน่อยแล้วกันนะทุกคน เฮียมามันให้เราสู้แล้วฮะอันนี้ก็เป็นแบบ โอ ping ผมมีสามร้อยเลยอ๋อเนี่ยแปดเก้า กดค้างไว้ อ๋อกดค้างกดค้างเพื่อตีงัดโอเค ไม่เงี้ยแล้วก็สับธรรมดาอุ้ยเชี่ยมันเหนือเนี่ยเล่นไป กดค้างเพื่อ ไม่เงี้ยตีคือ อุ้ย เกมเกมแม่งกูกดกูกดแค่ปุ่มตีเฉยแม่ง <laughs> เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เทวทูตต้องสาบ ได้เสียงเกมกันไหมอ่ะทุกคน ได้ยินเปล่าวะ ต้องโดดเหรอ ไม่ไงโดดแล้วตีกลางอากาศจี้จิ้มอืมเทวทูตต้องสาบ เรียบร้อย ไม่ได้เสียงเกมไหมวะแป๊บนึงนะ ได้ยินวะไม่ได้ยินแต่น่าจะเบา โอเคไม่เป็นไรเปิดเพลงเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ยตัวไร ตัวอะไรไม่รู้ ไม่รู้จักกูจะซัดมึงอย่างเดียว อืมเอา damage หนึ่ง คืออะไรโดดหลบอ๋อโอ้ยเหี้ย โอ้เราเคาน์เตอร์ได้เหี้ยโคตรโหดเลย อืมอืม เหี้ยแต่แต่ยังไงก็ตามกูก็กดแค่ skill หนึ่ง โดดแล้วก็เคาน์เตอร์ใช้เหี้ยโคตรโหด อะไรครับครับครับ เอ้าเหี้ยเคาน์เตอร์ไม่ทัน ไม่เป็นไรซัดเลย เอาเรียบร้อยจบแล้วเหรอ เอา level up เลย โอ้ยเหี้ยไปไหนต่อ อุ้ยมันแน่เลยทุกคนทำเล่นไป ผมมันยังไม่แน่ใจเลยว่าเป็นเกมแนวอะไรฮะ แบบเขาเรียกว่าเหมือนเกนชินหรือเปล่าอุ้ยนี่คือท่าไม่ตายเหรอ เหี้ยมันน่าจะแบบแนวบูล้างผลาญนะดูจากทรงละไม่แหลกเลยวะทุกคน อันนี้ผมปรับภาพสูงหรือยังวะ โดดหลบเอาไม่หลบ โดดหลบแล้วก็เคาน์เตอร์เอาตัวนู้นเฮียเคาน์เตอร์ตัวนู้นเฉยเลย อ๋อตัวนั้นมันตายแล้วไง โอ้ยเฮียแม่งมันว่ะ ทำเล่นไป ปลดล็อกเป้าหมาย chapter มันออนไลน์ไหมอะแบบว่าเดินปุ๊บเจอเพื่อนอะไรเงี้ย เฮ้ยมีระบบ auto ด้วย โอ้ยนี่ไงบอสมาละ ผู้บุกเบิกนรกเฮีย โอ้ย กดปุ่มเดียวแล้วกูโดดหลบ เอ้าไม่หลบเหรอ มาเคาน์เตอร์ไงวะตัวนี้ แล้วกูจิ้มแล้วกูจิ้มไม่มีอะไรผมกดหมดแล้วตอนนี้ อืมอืมไม่ได้เดินเลย โดดหลบ อะไรให้ทำอะไร อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ เชี่ยโคตรเท่ เอ้าอ๋ออ๋อคือตัวเราเหรอเชี่ยเราแปลงร่างเหรอเชี่ยโคตรโหดเลยวะ ขยี้มาดิ ฟันฟันฟันเชี่ยโคตรมันเลยทุกคน โดดหลบ เอาหลบไม่ได้ อืมอืม เชี่ย combo จะ เอส เอส ละกดกดอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยจะ เอส เอส ละ นี่ทิป เอส อืม เหมือนมันเหมือนแบบปลด โหมด berserk อย่างงี้ปะ ไอ้ร่างนี้ เดี๋ยวผมกดรัวๆเลยคือแบบเฮียโคตรโหดเอาตายเลยเฮีย ไม่ได้เล่นเลยเฮียกูกูกดปุ่มอย่างเดียวเลย เอาเปิดไม่เอาข้ามเลยแล้วกันนะขี้เกียจดู อุ้ยมันอยู่เลยทุกคนเกมใหม่ เฮ้ยตัวอะไรมาเนี่ยบอสใช่ปะ อย่ายิงปืนเลยเฮ้ยใครขี่รถมา เชี่ย อุ้ย โอ้ยเหี้ยโคตรเท่เลยราชินีคลังแสงเลยดิ เอาแล้วได้เล่นตัวนี้เหรอ อุ้ยนี่สวยยิงปืนราชินีคลังแสงก็ต้องยิงปืน อะไรมีปืนให้เลือกด้วยเหรอ หรืออะไรหรือท่าปืน อ๋อตายแล้วเหรอเฮียโอ้ยมีตัวสีดำมาโผล่ด้วยเนื้อเรื่องมันได้เป็นเนื้อเรื่องอะไรมันนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะ อุ้ยเชี่ยโคตรน่ากลัวเทวทูตลางร้าย ร้ายในขนาดไหนก็เชียวเจอกู เจอปืน อืม อันนี้อะไร นี่คืออะไรไม่รู้กดมั่ว อ๋อปาระเบิด นี่โดดหลบ อุ้ยเฮียผมว่าตัวนี้มันมันกว่าตัวเมื่อกี้อีก พี่ยิงปืนอย่างเดียวเลย <laughs> เอา level up แล้วเลเวลห้า เลเวลหกละ ผมยังไม่แน่ใจอันนี้คือมันมันฝึกหรือว่าเราเล่นแล้ววะ <laughs> คือผมโหลดเกมปุ๊บผมเข้าเกมมาปุ๊บมันก็ให้ผมมาหน้านี้แล้วอ่ะ อันนี้คือมันฝึกแล้วหรือว่าเราเล่นแล้ววะเนี่ย น่าจะเล่นแล้วนะตรงนี้ ตามเนื้อเรื่องแล้วโอ้ยวิ่งเร็วจัดเดินติด ยิง ยิง อะไรอ๋อสลับเนี่ยเหมือนเกนชินเลยแบบว่ามีสลงสลับทุกคน อุ้ยเชี่ย ไม่ยิงแมกนัม ผมว่าตัวนี้มันสุดละ โอ้ถ้าไม่ตายสับ อืม เฮีย โคตรเดือดแล้วกูปาระเบิด เฮียยิงซ้ำอีกโคตรโหด ไอ้ฟันประตูพังหมดอะ เอ้าแค่นี้เหรอ เฮ้ยมันว่ะผมว่ามันเล่นเพลินนะเนี่ยทุกคน เว้ย cutscene แล้วก็เล่นเพลินแล้วก็ดู cutscene ด้วยนะผมว่า ผมไม่แน่ใจเลยว่ามัน <laughs> มันฝึกอยู่หรือว่ามันเล่นแล้ววะเนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็มีปืนนี่หว่า พวกสวะ แม่งเจอมอนเต็มไปหมดเลย เอาเล่นมุมข้างเหรอ ไม่ทำอะไรอ่ะอ๋อมีแบบโดดหลบอะไรอย่างงี้ด้วย คุกกี้รัน คือแบบมันเล่นง่ายจัดเลยทุกคนคือแบบไม่ต้องอะไรคือเกมมันแบบ เขาเรียกอะไรทำให้เราเล่นง่ายอยู่แล้วทุกคน <laughs> ตอนสู้เราก็กดแค่ปุ่มเดียวอะ กดแค่แบบปุ่มตีปุ่ม skill หรือมันอาจแค่ฝึกเฉยๆนะทุกคน เหี้ย ซัดเลยเปล่า เอาเข้าไม่ได้เฮียกระจอก เอาหนีเอา ไม่รู้จะได้สู้ อันนี้ <laughs> ผมว่ามันได้เล่นแล้วนะเนี่ย โอ้ยนี่มีสุ่มกาชาเฮียมาดิสุ่มเลย นี่สับไปทีนึง เฮ้ยได้ใครอ่ะ อัศวินสืบทอด น่าจะการันตีอ่ะสุ่มโลครั้งแรก เฮ้ยมันแนวเกนชินเลยเนี่ยที่แบบว่าเราแบบได้ตัวอะไรอย่างงี้แล้วมาใส่ พัฒนานี่ไงแนวเดียวกันนะทุกคน ได้แบบเล่นเดี่ยวนะ นี่ แต่ว่ามันเล่นมันจัดเลย นี่อ่ะไหนลองตัวใหม่ดิ โอ้ยได้สู้แล้วอัศวิน อัศวินม้าขาวจริงด้วยไอ้อัศวินจริงด้วย ไหนลองตัวใหม่ดิ โอ้ย โอ้ยเฮียหนีก่อนได้ไหมเฮียติดมุม เฮ้ยมีปืนด้วยทุกคน เอ้าไปยิงตัวนั้น รู้สึกกระจอกอย่างวะตัวนี้ ไอ้เหี้ยยิงนี่แปลงร่าง เอ้าไม่ใช่แปลงร่างเหรอ ไอ้เหี้ย อืม ผมว่าเอาตัวปืน เอาไม่ใช่ตัวปืนด้วยว่ะตัวนี้ เนี่ยตัวปืนมาเฮียเนี่ยลูกพี่ผม ตัวนี้เล่นมันเจ็ดละ อืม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  เฮียโคตร combo อ่ะ combo คอมจอย เฮียมาดิ อืมสับไปทีนึง อืม เฮียแล้วเคาน์เตอร์แล้วกูสับอีกทีนึง เฮียลูกพี่กูมายิงปืนใส่เฮียโคตรมัน คือเราแค่ก็แบบคือคือถ้ามันจะต่อ combo ได้เราถ้าเลิกเกมมันจะกระพริบบอกอ่ะเนี่ยปะมันได้ผมกิ๊กมันได้ผมอะไรเงี้ยต่อ combo เฮียกูแปลงร่างไงเฮียหมด berserk เอ้าเฮียจบละ อะไรวะ เฮียเกมเล่นง่ายจัดอะ หรือมันด่านแรกๆอยู่นะทุกคนมันเลยแบบเล่นง่าย เขาเรียกว่าอะไรทำให้เราติดอะ คือแบบทำให้เราเล่นแล้วแบบได้คิดรู้สึกมันอะไรเงี้ยเออ ถ้าแรกๆมาเล่นยากไปมันว่าน่าจะลำบาก เอ้ยอันนี้อันนี้คือเล่นเลยใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่แบบ โหมดซ้อมใช่ไหม ไอ้คือมันพาผมเล่นยาวเลย น่าใช่วะ ตอนนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวดูดิ อ๋ออัปเกรดอัพเลยตัวลูกพี่ผมตัวสุดโหด อัพไงอ่ะอัพดาวอ๋อ โอเคเรียบร้อยชี้เวลสองมาดิ เหมือนมันจะมีอนิเมะอยู่ปะเรื่องนี้เหมือนเคยเห็น skip เลยขี้เกียจดู อยากซัดละนี่ได้ซัดกับมึงละเฮียไล่กูเหรอ เจอกูเจอกูนี่เจอลูกพี่กูอัพสองดาวมา อืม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  อุ้ย อืม โอ้ยเฮียติดติดมุม แป๊บนึง เปลี่ยนที่ ไม่เฮียเฮียลูกโม่ผมนัดละร้อยแปดสิบเมื่อกี้ ปาระเบิด แล้วก็ยิงซ้ำอีกทีเฮีย damage เท่าไหร่วะไม่ทันดู ไม่เจอตัวลูกพี่ผมอีกตัวหนึ่ง มันตันนี่หว่า ตันนี่หว่า ตันนี่หว่า ไม่ โอ้เฮียโดดไปไหนอะ เอา cutscene phase สองเหรอ อุ้ย ใครอะ ใครแม่งใหม่คนวะ เฮีย เฮีย มา spoil ตัวละครฮะ ให้เราอยากสุ่ม เฮ้ยโคตรแรงเลยทุกคน เฮียแปลงร่างได้ละ เชี่ย โคตรโหดเลยไม่มันจะตายแล้วแป๊บเดียว เอาตายแล้วเหรอ เฮียตัวยังโหดอะ เฮีย ระเบิดด้วย
Bill first. Remember to use the office.
<laughs> ค่าจ้างใช่ปะ เฮ้ยอ๋อนี่ไงโอ้ฝึกซ้อม ให้เราตั้งชื่อแล้วทุกคนแค่แค่แบบฝึกซ้อมแบบโคตรมันอะ <laughs> อุ้ยได้ใส่ชื่อแล้วทุกคน อ๋อนี่คือจบแล้ว chapter หนึ่งใช่ปะ อ่านี่ไงมาละไอ้ที่ไอ้เป็นแบบล็อบบี้ละ กูว่าให้กูเล่นยาวเลยตกใจ โอ้ไม่ถือว่ามันนะทุกคน เออดูดิเหี้ยภาพสวยด้วยทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบดูแป๊บนึงว่าเกมมันตั้งค่าแบบขั้นไหนให้ผมวะ กราฟิก สูงรายละเอียดกลางนะเนี่ย เอฟ พี เอส สามสิบเองโห เชี่ยเปิดหกสิบก็น่าจะแบบลื่นไหลกว่านี้นะผมว่า เครื่องแต่เครื่องน่าจะร้อนเร็วฮะเชี่ยดูดีผ้าสะบัดเชี่ย โอ้โห เดี๋ยวดู ขอสุ่มกระชายอีกทีนึงดิ อุ้ยได้ปืน ทำไมได้ปืนอ่ะ ปืนอีกอะ โอ้ยปืนปืนเอด้าเหรอ อุ้ยได้ดาบแล้วทุกคน อุ้ยเฮียดาบสุดโหด เราจะดูแรงอาวุธยังไงวะที่เราได้อะ เอาตังค์ไม่มีละ ตั๋วหมดละ อุ้ยอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยทุกคนฟรีรับ โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วทุกคน คือมันเล่นก็เล่นไปเรื่อยมันอารมณ์เหมือน Solo Leveling อ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ มันเล่น cross platform ได้ป่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน อุ้ยนี่คัดอาวุธเชี่ยสีแดง มันดูคัดตรงไหนอ่ะ คัดสีแดงมันดูคัดสีเอาเหรออ๋อแบบเป็นสีเชี่ยสีม่วงแดงกับม่วงเชี่ยมาวะ แดงน่าจะโหดกว่าหน้านี้ โอเคว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะคือก็ถือว่าแบบสนุกมากนะเกมนี้นะฮะมันดีนะก็บายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย โอ้ย cutscene อีกแล้ว ดูหน่อยก็แล้วกัน เหี้ยแอคเลย
What is this? I pay my bills, in case you didn't know.
อุ้ย เอาปืนให้เฉย
Let's go kick some
สักข้ามเลย โอเคบายครับผมนะไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย
Good job.